มาซื้อของค่ะเพื่อนๆที่แมคโคร แมคโครเราผ่านทุกวันค่ะ มาซื้อนม อันนี้เป็นนมทีพอตนะคะ นมข้นจืด แพ็คหนึ่งหกกระป๋อง ร้อยห้าบาท ถูกค่ะ ถูกกว่าที่ร้านขายส่งนะคะ อันนี้นมข้นหวานนะคะ นมข้นหวาน นมข้นหวานเราใช้อยู่ อันไหนถูกเราก็ใช้อันนั้นค่ะ เราไม่ได้เน้นว่าฟิกว่าอันไหน อันนี้ทีพอตถูกค่ะ ช่วงนี้ เก้าสิบเอ็ด บาทนะคะ ครีมเทียมค่ะ ครีมเทียมของดิมมี่เนาะ หกสิบแปด บาท ซื้อไม่เยอะค่ะ เพราะว่าเรามีอยู่แล้ว อันนี้ซื้อมาสำรองไว้นะคะ แวะซื้อตอนเช้าค่ะเพื่อนๆ มันเป็นทางผ่านเราก็แวะซื้อก่อนนะคะ บางวันก็ไม่ได้ซื้อค่ะ เรามาตุนไว้ก่อน สำรองเอาไว้ อันนี้คือที่ซื้อจากร้านค่ะ อันนี้ซื้อร้านส่งในตลาดนะคะ จะมีร้านประจำอยู่ พวกนี้ราคาเขาจะถูกกว่าแมคโครเนาะ เพราะแมคโครเขาจะแพงนะคะ พวกแก้วพวกอะไรเราก็เน้นซื้อร้านส่ง แมคโครเขาแพงค่ะ แก้วเขาก็แพงเนาะ เราก็เลือกเอาค่ะ แต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ไม่ได้ผ่านแมคโครก็ อันนี้ก็มันบางทีมันก็สุดวิสัยเนาะเพื่อนๆเนาะ ของขึ้นก็แพงก็ขายไป เราก็ต้องขายตามของแล้วค่ะ ของขึ้นก็ต้องอาจจะต้องขึ้นราคาเนาะ แต่ของเราเรายังแวะซื้อแมคโครได้ เรายังสามารถซื้อได้ อย่างน้ำตาลเราก็ซื้อโลตัสค่ะ โลตัสเล็ก เราก็จะผ่านโลตัสเนาะ โลตัสเขาก็จะถูก ยี่สิบเอ็ด บาทอย่างเงี้ย ถือเป็นทางผ่านค่ะเพื่อนๆ ถ้าไม่ผ่านเราก็ซื้อร้านส่งนั่นแหละ เนี่ยค่ะ เราใช้น้ำตาลทรายแดงนะคะ จัดร้านค่ะ จัดร้านเตรียมร้าน จัดไปขายไป วันนี้ลูกค้าเข้าแต่เช้าค่ะ ยุ่งตั้งแต่เช้าเลย อันนี้เพิ่งจะเจ็ดโมงกว่านะคะเพื่อนๆ ยังไม่เจ็ด ยังไม่แปดโมงเลยนะคะ ลูกค้าก็เข้าแต่เช้า ทำไปจัดไปค่ะเพื่อนๆ ข้าวเช้ายังไม่ได้กินนะคะ ลูกค้าบางคนเขาก็ทำงานเขาเข้าไม่พร้อมกันค่ะ เพราะแถวนี้เป็นโรงงานเป็นฟาร์มนะคะ เข้าสายมั่งเข้าเช้ามั่งก็เขาก็จะทยอยทยอยมา ถ้าวันไหนยุ่งก็จะยุ่งอย่างนี้แหละค่ะเพื่อนๆ ยุ่งแต่เช้าเลยนะคะ เช้าไปเย็นเย็นเกือบห้าโมงเย็นก็ยังยุ่งอยู่เลยนะคะวันนี้ อันนี้เรามาใส่เสียงเอาทีหลังนะคะเพื่อนๆ หลังจากถ่ายคลิปเสร็จแล้ว เพราะว่าช่วงที่เราถ่ายคลิปเราก็ใส่เสียงไม่ได้เนาะ คุยกับลูกค้ามั่งอะไรมั่งวุ่นวายไปหมดนะคะ วันนี้ก็จะยุ่งวุ่นวายนิดนึงค่ะ บางวันก็เงียบนะคะเพื่อนๆ ไม่ได้ว่ายุ่งทุกวันเนาะ บางวันก็เงียบเหมือนกันค่ะ แต่ก็ไม่เราอย่างเงียบเราก็ได้ยอดปกติของเราอยู่นะคะ มันก็เงียบกว่าเดิมนิดหน่อย แต่ถ้าวันไหนยุ่งก็ยุ่งไม่ได้นั่งกันเลยทั้งวันนะคะ วันเงียบ วันขายได้ วันขายดี มีหมดแล้วค่ะ มีเหมือนกันทุกร้านนะคะเพื่อนๆ เนาะ เราก็อย่าไปท้อค่ะ เดี๋ยวเราก็ได้ลูกค้าประจำ อดทนค่ะ ใจเย็นๆ นี่ได้เวลากินข้าวแล้วค่ะ วันนี้มีผัดซีอิ๊ว ซื้อผัดซีอิ๊วมานะคะเพื่อนๆ โอเคค่ะ เดี๋ยวไปดูกันนะคะเพื่อนๆว่าวันนี้เป็นยังไงบ้างนะคะ ยัง จะรีบไปไหน มาไหนแล้วแพรวมาตั้งแต่เมื่อไหร่
มาเมื่อวาน พี่ทานขนมไหมพี่
ขนมอะไรคะ
เจ๊หนูอยากกินด้วยสั่งได้ป่ะ
ฮะ ได้ เออ
มันไม่มีเน็ตเหรอ ฮะ มันไม่มี ไวไฟ ในนั้นเหรอ ไปในจิ๋ว
เอ้ย
อะไรพอดี
ชาเขียว
อืมอืม
ได้แก้วหนึ่งพอดีเลยยังไม่ได้ชงไว้ จบเลยไปขายที่สี่โมงเย็นไหม เมื่อวานนี้หยุดนะอั้นซะเลยหนึ่งวัน ออเดอร์รอบเที่ยงค่ะเพื่อนๆ ซื้อได้มันก็จะเขาก็จะให้มันต่อแถวซื้อกันไงรถก็จะเขาก็จะดูพอมารับลูกเขาก็จะค่อยๆเดินวิ่ง แต่เกียรติแกเฝ้าดูอยู่แกไม่นั่นหรอกก็ไม่ปล่อยหรอกเพราะแกต้องรีบเอาไปบ้านนาไงแกก็จะให้รีบรีบซื้อ
โอ้แดด อืม
ค่ะ